สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์นะคะ ลัคนาสิงห์ก็มาดูได้ครึ่งปีหลังนี้ ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครึ่งปีหลัง ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นี้จะเป็นยังไง เรามาดูการงานกันก่อนเลยนะ การงานโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบมากๆเลย ชาวราศีสิงห์นะ บางคนก็มีงานที่ส่งผลให้เกี่ยวกับได้เงินก้อนโต บางคนก็มีงานประจำรายได้หลักของคุณเนี่ยส่งผลมากๆเลยนะคะ งานประจำหรืองานอะไรของคุณช่วงนี้เนี่ยงานที่อาจจะต้องมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือว่ามีงานที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นหุ้นส่วนก็ได้ อาจจะดึงลูกน้องบริวารมาช่วยเป็นกิจการของตัวเอง อาจจะมีงานที่เขาเรียกว่ามีออเดอร์พิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะครึ่งปีหลังเนี้ยนะคะ หรือว่าเป็นการงานที่เขาเรียกว่าเริ่มลงทุนต้องเริ่มลงลงทุนหรือว่าเริ่มทำอะไรได้เลยในช่วงนี้หลังครึ่งปีหลังนี้นะคะอืมค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องการงานนะคะ เป็นการงานที่อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้มาให้คุณก็ได้ หรือคนที่ว่างๆงานอยู่เนี้ยมีโอกาสจะได้งานใหม่ๆด้วยนะเอองานใหม่ๆหรือว่างานพิเศษรายได้ประจำที่เคยได้แต่ก็จะมีรายได้พิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยงานจะส่งผลให้คุณมีความสุขสบายใจมากเลยแม้ว่าอะไรบางอย่างคุณอาจจะทำไม่หมดมีคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณแต่บางทีคุณก็มีความรู้สึกว่ามันหลายอย่างเองฉันทำไม่ทันเลยเนี่ยหรือมีได้รับมอบหมายจากหัวหน้าฝ่ายหรือว่าใครที่เข้ามาช่วยจัดการให้คุณเนี่ยจัดการเรื่องงานนั่นนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่งผลให้เป็นผลงานที่โดดเด่น นะเป็นถ้าเป็นงานประจำหรือเป็นงานเขาเรียกว่าหน่วยงานประจำของคุณก็อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องงานให้คุณไปทำให้สำเร็จแล้วก็จะส่งผลหรือว่าส่งเขาเรียกว่ามีผลงานที่โดดเด่นน่ะทำให้เขาพอใจระดับหนึ่งอะนะคะไม่ว่ากับจะเป็นพวกหัวหน้าหรือว่าจะเป็นพวกคนที่เกี่ยวข้องบริวารคนรอบข้างอะไรต่างๆนะคะก็อาจจะเข้ามา คือให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่างานอะไรที่เขาเรียกว่าเราแก้ไขไม่ได้ก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณเนี่ยมีความสุขกองล้อแห่งโชคชะตามาแล้วหมายถึงว่าการงานที่จะต้องได้รับการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น <coughs> ครึ่งปีหลังเนี่ย จะเห็นชัดเลยเกี่ยวกับเรื่องการงาน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่า เราก็ต้องรับผิดชอบภาระต่างๆนะคะให้มันผ่านไปได้นะคะจะเห็นได้ว่าคุณเองก็ <coughs> จัดการได้ไหมก็จัดการได้อยู่นะ ขณะอัดคลิปเนี่ยแม่หมอก็อาจจะไอนิดหน่อยเพราะว่าบางครั้งเราก็ไปถูกละอองฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะอื มการงานค่อนข้างโดดเด่นแต่ว่าก็ทำได้จัดการได้อะไรที่ยากๆหรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทิศทางในการทำงานก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับสายงานของคุณบ่อยขึ้นนะคะหรือว่าออกท้องที่ออกตลาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะบางทีเราก็ต้องทำอะนะเอ่อแต่ว่าพอทำแล้วก็มีความสำเร็จนะเพราะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วก็อาจจะมีบริวารที่เกี่ยวข้องหรือว่าลูกน้องใหม่ๆเข้ามาก็ได้หรือว่าคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรามาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคุณต้องไปช่วยใครเกี่ยวกับหัวหน้าเกี่ยวกับการทำงานของคุณฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นเป็นที่พอใจของเจ้านายหรือว่าเป็นที่พอใจของคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นผลงานชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะได้โบนัสหรืออาจจะได้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าทำให้คุณมีชื่อเสียงด้วยหรือว่ามีผลตอบแทนที่ชัดเจนขึ้นนะคะตำแหน่งตำแหน่งก็ดีขึ้นหรือว่างานค้าขายที่ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะคะไม่ว่ากิจการงานของคุณจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะคะในครึ่งปีหลังนี้นะคะชาวราศีสิงห์ อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรหลังจากนี้นะคะครึ่งปีหลังนะชาวราศีสิงห์คนโสดบางคนก็อยู่โสดมานานแล้วนะคะดูซิว่าครึ่งปีหลังจะโสดไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ครึ่งปีหลังเนี่ยนะ ถามว่าคุณยังโสดไหมก็อาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะ เออเป็นคนเดินทางบ่อยๆคนคนนี้แล้วก็อาจจะไปไหนมาไหนบ่อยไม่ได้อยู่นิ่งเป็นที่เป็นทางหรืออาจจะเป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะคือเป็นการที่ทำงานแบบจะต้องเดินทางแบบบ่อยอะนะ ไม่ได้ทำงานที่เดิมๆด้วย แล้วก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่เขาเรียกว่า ชอบไปแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นให้คนอื่นนะคนเนี้ยนะแล้วก็เป็นงานที่เขาจะต้องจัดการด้วยตัวเองด้วยนะคะอืมคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบทำบุญศีลเสมอคุณหรือเปล่าชอบมูเตรูคนคนนี้นะชอบมูเตรูด้วยแหละนะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าคุณเองก็อาจจะแอบปิ๊งเขาก็ได้ แอบปิ๊งเขาอยู่แต่เขาไม่ได้สนใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาไปโฟกัสเรื่องอื่นเขาไปโฟกัสเรื่องเงินนะคนคนนี้นะแต่บางครั้งนี่ชาวราศีสิงห์เนี่ยแอบปิ๊งใครเนี่ยโดยที่ว่าแบบเหมือนกับแอบคิดอยู่ในใจอะแอบชอบอยู่ในใจนะคะเป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะและรักคนที่เขาเรียกว่ารักคนที่ใจแข็ง เป็นคนที่เอ่อคนคนที่คุณไปรักแอบชอบเนี่ยเขาเป็นคนรักคนยากนะแต่ชาวราศีชอบอะราศีสิงห์ชอบมากเพราะว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าอะไรอะ คือ คือคนที่แบบว่ามีเสน่ห์แล้วก็คนแอบหลงรักเยอะแยะอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์คนเนี้ยแล้วคุณเองก็ไปแอบปิ๊งเขาด้วยเช่นกันน่ะเหมือนกับว่าขอให้ได้แอบชอบก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า คุณอยู่ไม่ไกลจากเขาเท่าไหร่หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าครอบครัวสนับสนุนก็ได้นะก็คืออาจจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าไฟเขียว นะไฟเขียวผู้หลักผู้ใหญ่ไฟเขียวเงี้ยแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะ คนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นคนรักคนยากเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่เคยเอ่อเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมาแล้วเคยมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะเป็นคนที่เคยมีปัญหากับคนรักเก่ามาก่อนเคยมีคนรักแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะแล้วก็คืออาจจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เข็ดขยาดเกี่ยวกับเรื่องความรักคนคนนี้นะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนเขาเองเนี่ย ความรักเขาอะเออเขาก็อาจจะ ชอบคุณไหม มันก็เหมือนกับว่าเราเองอ่ะจะต้องไปคอยดูคอยเอ่อเขาเรียกคอยสอดส่อง เอ่อคอยอะไรนะเขาเรียกว่าคอยติดตามอะไรอย่างเงี้ยว่าเขายังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเอ่อถามว่าเขาเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักคนยากอ่ะเป็นคนคนที่ระวังตัวมากเกี่ยวกับเรื่องความรักนะสมมุติว่าเราแอบรักเขาก็จริงแล้วเขาไม่รู้หรือว่าเราอะได้รับการปฏิเสธจากเขาไปแต่เราก็ยังมีความสุขในการที่ได้แอบรักเขาอะอืมชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณชอบคนที่ perfect คุณชอบที่คนที่ดูดีในสายตาแต่ว่าเขาเองบางทีอาจจะมองผ่านไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ชาวราศีสิงห์ก็ไม่เคยท้อนะเพราะว่าคุณเองอ่ะมีพลังมากพลังในการที่จะคิดว่าเออเราแอบรักเขาก็จริงแต่ว่าเราก็มีความสุขที่ได้แอบรักนะเพราะฉะนั้นคนโสดนี่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคนที่มีคู่แล้วก็ ประคับประคองความรักให้ดีๆเพราะว่าครึ่งปีหลังนี้อาจจะมีอะไรเข้ามามือที่สามอาจจะเข้ามาให้เราป่วนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างสิว่าการเงินเราเนี่ยการเงินเราสมัยนี้ต้องสำคัญเพราะว่าบางครั้งถ้าไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้นะอืม การเงินค่อนข้างจะต้องใช้จ่ายอะไรต่างๆหลายอย่างเลยนะแต่ถามว่าเงินของคุณจะสะพัดไหมล่ะ เงินของคุณจะสะพัดไหมเหมือนคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้หรือเปล่าอ่ะ ไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอให้เขาช่วยขอให้เขาอะไรเกี่ยวกับการเงินคล่องๆคุณจะได้ผลกลับมาเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะได้มาแต่ก็หมุนไปคือคือคือขอ คือบางทีคุณได้เงินมาแต่คุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมคือได้มาหมุนไปได้มาหมุนไปถามว่าคล่องไหมก็คล่องนะแต่ไม่เหลือเก็บชาวราศีสิงห์เนี่ยเหมือนเหมือนมีอะไรที่จะต้อง ไปใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องตัวเองเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ ใครไม่สบายหรือว่าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยต้องจัดการหรือตัวคุณเองก็ได้เหมือนดูแลตัวเองมากเกินไปต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็จะเห็นได้ว่าคุณเองก็อาจจะแบบว่าบางครั้งเนี่ยให้เราเนี่ย เอ่อปลงๆซะบ้างในการใช้เงินต่างๆนะคะบางทีอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยจนควบคุมตัวเองไม่อยู่นะคะ อืมแต่ก็มีเงินก้อนเข้ามานะ คือเงินได้มาง่ายๆด้วยบางทีเงินได้ตรงนู้นตรงนี้มาเราก็ใช้จ่ายเพลินง่ายไงเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีสิงห์ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินหรอกแต่เงินได้มาก็หมุนได้มาก็หมุนอาจจะไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลงทุนให้กับตัวเองเนี่ยชอบไปเอ่อเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบแบบสไตล์ The Fool แบบว่าเอ่อเที่ยวมั่งละแล้วก็ไปช้อปปิ้งมั่งละกินของดีๆลืมแบบว่าเหมือนใช้จ่ายเพลินเหมือนกันนะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อ่ะนะแต่ก็ได้เงินมาไม่ขาดอยู่นะการเงินดีอ่ะการเงินเนี่ยคือเข้ามาตลอดเลยครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะรายได้เกี่ยวกับงานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆอาจจะมีรายรับหลายทิศทางเนี่ยเห็นไหมเงินดีมากเลยอ่ะเงินดีมากจนแบบว่าฉันจะเก็บก็ได้ฉันจะไม่เก็บก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะมีให้เหลือเก็บด้วยนะคะ <coughs> เพราะการเงินดีมาก เด่นมากครึ่งปีหลังนะแต่ว่าให้ระวังว่าค่าใช้จ่ายจะไปยืมใครจะไปช่วยใครก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาจะคืนเราไหมหรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินหรือไม่ก็อาจจะมีคนที่เขาเรียกว่าจะมาจ้องยืมเงินคุณก็ได้นะคะก็อันนี้ก็ต้องมีมีหลายหลากหลายอย่างนะคะแต่ว่าถ้าเรื่องยืมเนี่ยปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปเลยนะคะเพราะเงินเราจ้างเขาเป็นศัตรูได้แต่ถ้าเราไปยืมใครนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าพูดถึงจะว่าเรื่องการเงินก็ไม่ได้ขาดเลยนะได้จากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่คุณก็สามารถที่จะหมุนเงินได้อย่างคล่องๆเรื่องการงานก็ดีครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นการงานที่โดดเด่นมากๆส่งผลให้รายรับของคุณก็ดีด้วยนะคะเป็นที่เมตตาของเจ้านายแล้วก็บริวารเพื่อนพ้องอะไรต่างๆเข้ามาสนับสนุนคุณด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะความรักก็เจอคนที่ค่อนข้างจะเอ่อเหมือนกับว่าคนคนแบบว่าหยิ่งๆนิดนึงอะแต่ว่าเขาเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเสน่ห์แรงอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าถ้าเราชอบเขาเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะมีเสน่ห์เกินไปอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราเองก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องมองมองไปก่อนดูดูไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอบแอบบางคนก็ไปแอบรักคนที่มีเจ้าของแอบรักคนที่เขาเรียกว่าแอบรักอยู่ข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยหน่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่คุณมีโอกาสอะที่จะได้เจอเจอคนรักที่ดีเข้ามาด้วยแล้วก็แต่ว่าคนรักเก่าๆเดิมๆอะไรต่างๆที่คุณแอบชอบแอบปิ๊งอยู่เนี่ยก็ มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างนะคะครึ่งปีหลังนี้นะคะแต่ว่าเอ่อเขาเองก็อาจจะยุ่งในเรื่องงานของเขาหรือเปล่าหรืออะไรหลายอย่างแต่ก็มีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาแล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วก็พยายามเอาใจกันในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะส่วนเรื่องการเงินก็ดีดีนะครึ่งปีหลังเนี่ยมีทั้งให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยอ่ะไม่รู้มาทิศทางไหนแล้วแต่แต่ว่าการเงินคล่องมากมากกว่าต้นปีนะคะชาวราศีสิงห์จะสบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินความรักทุกอย่างก็เริ่มเริ่ม ถึงแม้จะไม่สมหวังก็เงินก็ก็ดีก็สะพัดงานก็ดีก็ทำให้เราแบบเพลิดเพลินไปเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเองก็รักคนยากนะถ้ารักก็ต้องรักคนที่ดูดีนะคะรักคนที่ดูดีที่ถูกสเปคจริงๆอ่ะคุณถึงจะชอบนะชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มองอะไรที่เขาเรียกว่าโดดเด่นโดดเด่นนะเหมือนเดอะสตาร์อะไรแบบเนี้ยคือหมายถึงว่าคนที่สวยๆคนที่เด่นๆอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีสิงห์จะมองอย่างนั้นนะถ้าคนที่แย่ๆไม่สวยไม่อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ค่อยมองหรอกแต่ก็มีโอกาสที่จะผิดหวังเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็เหมือนกับว่าเออคือชอบคนดีคนเด่นคนสวยคนหล่อแต่ว่าให้ทำใจเผื่อไว้บ้างนะคะจะทำให้เรามีความสุขลัคนาสิงห์ราศีสิงห์มาดูคลิปนี้ได้นะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆเลยครึ่งปีหลังนะคะในการใช้ชีวิตอย่างเพลินๆนะคะทำอะไรก็ขอให้คิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้สมหวังทุกอย่างทุกเรื่องที่คุณคิดนะคะสวัสดีค่ะ